มีผักแก้มด้วยนะคะทุกคน ผักสดแซ่บมาก
อร่อยเวอร์วังอลังการ
นี่จังหน่อยก็ดีใส่ตากันได้บัดนี้ เส้นวุ้นเส้นนะจ๊ะพี่น้องคำแรกเลยคำแรกแขกมาเนาะ
ก๋วยจั๊บอุบลของแท้เขาใส่ผักคะน้านะคะทุกคนแบบนี้ ชอบมาก
ได้เดี๋ยวมันเผ็ด
ปรุงนะคะ ถึงวิธีการปรุง อันนี้เป็นพริกเผาสูตรเด็ดของร้านนะคะทุกคน
ใช่ สูตรมาจากอุบลนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนอุบล ไม่กะได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่ชอบนะ ชอบความแบบมีผักเคียงนะคะทุกคน
ร้านนี้เขาให้ผักสดไม่พอขอเพิ่มได้
เดี๋ยวให้น้องปรุงก่อนนะคะ เดี๋ยวหมวยค่อยปรุงเนาะ
แต่เสียทีนะเป็นคนหนักหวานไปหน่อย แบบหวานหวานเข้ากับหน้าตา
ใช่ เราเป็นคนที่
<laughs> ต่อไปเราก็โฟมเลยนะ
หวานๆรับประทานง่ายนะคะ
มีทั้งน่องทั้งตีนไก่นะร้านเนี้ย
อ๋อ จะมาปรุงกันนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้ช้อนกลาง
พริกเผ็ดนะ
นี่ใส่ไปเลยจ้า เป็นพริกแบบสูตรอุบลนะคะทุกคน
พริกผัก
ชอบร้านแบบสะอาดมากๆเลยอ่ะ ไป
ใส่
นิดนึงนะคะ
เพราะว่าก่อนสิว่าเสียงรถมันเยอะจริงเพราะมันติดมันเป็นร้านริมทาง
ไม่เหมือนก็ไม่ค่อยดีนะคะทุกคน
ตีนไก่ยั่วๆจ้า
น่ากินมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ ขอต้อนรับน้องเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาว AAA Channel นะคะทุกคนเป็นน้องสุดที่ love นะคะ
หน้าใหญ่มากเลยกล้องไม่ช่วยเลย
พอดีหมวยน่ะผ่านกำลังจะกลับบ้านที่อุบลใช่ไหมก็เลยโทรถามน้องว่าน้องว่างไหมถ้าว่างพาเขาไปกินก๋วยจั๊บร้านนะตัวเองหน่อย น้องก็เลยพามานะคะ ทุกคนก๋วยจั๊บเป็นสูตรอุบลแท้นะคะน่ากินมากทุกคน ชามใหญ่มากๆเลยไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม มันก็เป่าให้มันเย็นอยู่เนาะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันจ้า
มีผักแก้มด้วยนะคะทุกคน ผักสดแซ่บมาก
อร่อยเวอร์วังอลังการ
แซ่บหลาย
ร้านจะมีผักเคียงให้แบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่
แล้วก็เส้นคือสั่งได้หมดนะคะทุกคน
มีทุกเส้น
มีทุกเส้นเลยนะ หิวข้าวมาก
กินเก่งแต่ก็ยังไม่อ้วนเนาะ
อุ้ยเขาน้ำหนักขึ้น6 กิโลแล้วนะเอ
อุ้ยยังน้อยก็ดีใส่ตากันได้บัดนี้ กินมุมม้ามก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ร้านอยู่ข้างทางก็อาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไมค์เหมือนมันเป็นไมค์แบบว่าดูดเสียงเนาะรอบข้าง
ของเอเป็นเส้นวุ้นเส้นนะจ๊ะพี่น้องคำแรกเลยคำแรกแขกมาเนาะ
ก๋วยจั๊บอุบลของแท้เขาใส่ผักคะน้านะคะทุกคนแบบนี้ ชอบมาก
มีตีนไก่ด้วยนะแต่ตีนไก่เนี่ยห้ามต้องเอาไว้แหมที่หลัง นี่หมูเด้งจ้าหมูเด้ง หมูเด้งกับของอุบลนะคะ สีเลือดถวยป่ะเนาะพี่น้อง
กลับค่ำหน่อยนะคะทุกคนวันนี้เพราะว่า มัวแต่จัดของส่งลูกค้า ทำคนเดียวเนาะ
ต้องหา ผู้ทำแล้ว
ทำคนเดียวดีแล้ว
ได้เหรอ
เอพูดถึงเอเนาะรู้จักเอได้ยังไงเนาะ ตอนนั้นเราทำ YouTube แรกๆเลยแล้วเออ่ะน่ารักมากทุกคนทักมาหาเองด้วยนะคือเราไม่คิดว่าน้องจะทักมาคือเราดีใจมากแล้วคุยแล้วคือผูกคอนะทุกคน แล้วเอเขาก็จะแบบเรียกเราว่าเต้าอ้วนนะคะ <laughs> น่ารักมากอ่ะ
เขาชอบบ่นว่าตัวเองอ้วน แต่ที่จริงอ่ะเออ้วนกว่าเขา
ซึ่งตอนเนี้ยอ้วนจริงๆแล้ว
ไม่เออ้วนกว่าไง เอก็แปลกๆนะเอก็ไม่ค่อยกินนะ
อยู่ที่กรุ๊ปเลือดด้วยนะบางที
ใช่ไหม โรยถั่วงอกด้วย
ชามไม่ได้เล็กนะคะทุกคนให้ดูใกล้ๆ
ชามใหญ่เองนะพี่น้อง
ชามใหญ่มาก อลังการงานสร้าง
กินได้นี่ก็ลมสร้างได้เป็นตูเนี่ย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะกินทักหาเอได้เลยด้วยจ้ะ เดี๋ยวเอพามานะใครอยากถ่ายใครอยากอะไรมาได้นะ
ร้านหาง่ายด้วยนะคะทุกคน
ใช่
หมูเด้ง แซ่บ
ตีนไก่ กินละ5 บาท ก็เยอะนะ แต่เราห้ามตอนนี้ไม่ได้เราต้องกินเส้นให้บกก่อน
เช่นเคยนะคะกินสุดรวดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน
สวนหลวดอยู่แล้ว เอเนี่ยสวนหลวดอยู่แล้ว
เป็นคนที่กินอร่อยพี่เหมือนกันตอนนี้เริ่มเป็น
แบบบส่วนหลวดไม่กับบแสบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อร่อยมาก
ใช่ เส้นเหนียวแห้งโอ้สัญญาแห้ง วันนี้ทรงผมเออิสุมากเลยนะ
น่ารัก
ไม่ ถ้าปกติชอบปล่อยผมไงทีนี้พี่หมวยบอกว่าจะกินอันนี้ใช่ไหม
อือฮึ
เวลากินแล้วเอกลัวก้มแล้วกลัวมันตกไงไม่ถนัด
อ๋ อ จริงๆต้องมัดแหละ มี FC บอกว่าให้หมวยน่ะมัดผมแน่อันมัน
มีคนอยากเห็นมันมั้ย
มาที่นี่หมวยน่ะเป็นคนที่มัดผมแล้วหน้าบานมากทุกคนเราไม่มั่นใจเรามัดแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สวยแล้วก็เราก็ไม่ทำนะคะทุกคนเราไม่ฆ่าตัวเองเนาะ
เราไม่เข้าใจ
อืม อร่อยมาก กลับบ้านก็จะกินก๋วยจั๊บอีก
พิเศษมากเลยนะแค่ใส่เยอะอะ นี่เรามีน่องด้วย
เลือด
เมื่อกี้เราซ้อมคอ
อันนี้แค่ซ้อมเหรอ
เมื่อกี้ซ้อมคอด้วยค่ะพี่น้องตอนนี้เขาจะจริงจังแล้ว เนาะ
อืม
สั่งอะไรอยู่คะ
ฟินมาก
ใช่
อร่อยมากอ่ะ เจ้าของร้านน่ารักด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้แม่เขาให้ถ่ายด้วยนะแต่ว่า เราโทรศัพท์เราอ่ะความจำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> ใจดีมากนะคะ
อืม แกให้เส้นเยอะมากเลยนะ
เป็นเพราะเอพามาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ปกติก็แบบนี้เลย
หมูเด้ง
อืม
ชิ้นเดียวโลกไม่จำสองชิ้นไปเลยจ้า
เบียม เบียม กับตัวเองนะ ทัว
ขอผักเพิ่มได้ด้วย
ได้ ร้านในศรีสะเกษอะมีร้านก๋วยจั๊บเยอะนะแต่ว่า
อือฮึ
อยู่นี่แบบลูกค้าแบบบ่ขาดสายแบบหลุดทุ่มหนึ่งมาเดียวเลย
อือฮึ
กินคำหน่อยลูกบ่จำ
ไข่ใช่ไหมนี่
ใช่
คำละลูกไปเลยจ้าจุกๆ
ได้
อืม อันนี้ถ่ายสองช่องนะคะทุกคนเหมือนอาจจะมองมาทางนี้บ้างทางนี้บ้างนะคะ
จะเต็มปากโอ้จะเข้าปากไหมนะคะมันหน่วยไงฮะ โอ้
จุกๆไปเลยจ้า
ลองน้ำลองน้ำ
อร่อยมาก เหมือนสั่งพิเศษแบบ ไซส์ใหญ่ที่สุดของร้านเนาะ
ยังมีอีกไซส์หนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะทุกคน เอาไซส์ใหญ่เขาเรียกอะไร
โคตรจัมโบ้
โคตรจัมโบ้ อ๋อ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งที่ใหญ่กว่าจัมโบ้ก็คือโคตรจัมโบ้นะคะทุกคน
ตัวหน้ากินถ้วยเดียวกินได้4 คน แล้วหมูเด้งเนี่ยคือลอยแบบลอยเลยนะ อลังการมาก
เครื่องแน่นจริงๆค่ะทุกคน
เครื่องลายอีหลีพี่น้องกินตั้งแต่5 โมงแลงอยู่นี่มาท่านเบิดอยู่นี่
เอเอาไข่ไหม
ไม่ตัวเองไม่กินหรอ
เขาไม่กินเขาไม่อยากกินไข่
อ๋อตัวเองอันนี้มาเนาะ
ไม่กินได้แต่หมายถึงว่า ไม่ค่อยชอบกินไข่แต่กินได้อยู่เป็นบางครั้งแล้วแต่อารมณ์
อืม
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก๋วยจั๊บญวนนะ อร่อยเวอร์วังอลังการกับน้องสาวนะคะแซ่บมากๆหมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเออะไรนะฝากช่องด้วย
สาวเอพากินค่ะ
สาวเอพากินนะคะแล้วก็พากินพาแซ่บ MT Channel ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปกินต่อนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย